สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ ชุดโค้ดดีๆ ชุดโค้ด ไอมาโคร และคำแนะนำดีๆจากแม่ค้าอ้อมนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นนามปากกาไปแล้วเนาะ สำหรับครั้งนี้จะเป็นการรีวิวชุดโค้ดนะฮะอีกชุดโค้ดหนึ่งที่ได้ทำขึ้นมา ได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ แต่เพิ่งมีเวลารีวิวเนาะ ก็เป็นชุดโค้ดที่เอาไว้สำหรับ ดึง ID ที่เป็นตัวเลขของ user ที่มากดไลค์โพสต์นะครับสำหรับเอาไปไว้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเข้าแฟนเพจหรืออะไรก็ตามแล้วแต่ ซึ่ง user เหล่านี้ ปกติเราจะเคยเห็นเป็นชื่อนามสกุลใช่ไหมครับ แต่กรณีอย่างเงี้ยคือเราจะมาเอา user ที่เป็น user ID ตัวนี้ นะครับนี่ฮะตัวนี้ ซึ่งเป็น ID ของผู้ใช้งาน Facebook นะครับของแต่ละคนแต่ละคนจะมี ID ที่ไม่เหมือนกันนะครับทั้งนี้คือเวลาเราซื้อโฆษณาหรือว่าทำเชิญเข้าแฟนเพจเชิญเข้ากลุ่มต่างๆบางทีจะต้องใช้ชุดโค้ดตัวนี้ หรือว่าตัวเลขตัวนี้นะครับ ประกอบไปชุดโค้ดตัวอื่นที่คุณมีอยู่แล้ว อะไรก็ตามนะ เพื่อที่จะเชิญเข้าแฟนเพจเชิญเข้าไปกดไลค์หรือซื้อโฆษณา นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะ เพื่อเป็นการระบุกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ชุดโค้ดตัวนี้นะครับ ผม ทำงานหลักการทำงานก็ไม่ยากนะก็ไม่ยาก ก็สิ่งที่คุณต้องทำคืออันดับแรกเลย พอคุณติดตั้งชุดโค้ดไปแล้วนะครับ คุณจะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า get id user link post นะภายในก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า imacro option และก็ไฟล์ ctr get id user js นะครับ อันนี้ของผมมี 2 ไฟล์ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ develop ไฟล์หนึ่งกับไฟล์ที่จะส่งให้คุณอีกไฟล์หนึ่งนะครับ วิธีการทำงานนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือสมมุติว่า ชุดโค้ดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 หมวด 2 โหมดนะครับ โหมดแรกที่ผมจะแนะนำคือเป็นโหมดที่เอาไว้ดึงลิงก์โพสต์ที่คุณเปิดไว้ สมมติว่าคุณเปิด โพสต์นี้ นะครับ เปิดโพสต์นี้เอาไว้ ที่หน้าเว็บ นะคุณเปิดโพสต์นี้เอาไว้ที่หน้าเว็บแล้ว เป็นโพสต์เดียวนะครับ โพสต์เดียวที่อยู่ในหน้าเว็บโพสต์นั้นโพสต์เดียวนะฮะตัว พอคุณเปิดโค้ดนี้ขึ้นมาเสร็จ แล้วนะครับ ให้คุณกด play กด play โค้ดเลย ตัวโค้ดเขาจะขึ้นมาถามเป็น pop up นะครับ ว่าคุณต้องการโหลดลิงก์ที่เก็บไว้ในไฟล์ CSV หรือลิงก์ที่ ดึงข้อมูลจากลิงก์ที่เปิดบนหน้าเว็บในขณะนี้ นะครับ พิมพ์ 1โหลดลิงก์ที่เก็บไว้ในไฟล์ CSV พิมพ์ 2 ดึงข้อมูลจากหน้าเว็บที่เปิดในตอนนี้ ตอนนี้เราต้องการดึงข้อมูลจากหน้าเว็บตรงนี้แล้วพิมพ์ 2 เข้าไป นะครับ หลังจากนั้นตัวโค้ดเขาจะเข้าไป เปิดลิงก์นะฮะเปิดลิงก์ที่ กดลิงก์ที่กดคนถูกใจ300คนเนี่ย สิ่งที่ต้องบอกก่อนว่า ตัว ลิงก์ที่เราเห็นยอดเนี่ยตอนนี้มี300กว่าคนบางที Facebook เขาไม่ได้ get มาให้คุณทั้ง300คนนะเขาจะ get มาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ300นะครับดังนั้น ยอดที่คุณเห็น300เนี่ยเวลาดึงมาอาจจะได้แค่100กว่าหรือ200ไม่เกินนั้นนะครับนี่เขาดึงมาแล้ว นะครับ ตัว ID เนี่ยลิงก์เนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ ในไฟล์ที่ชื่อว่า data id number นะครับซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ data source นะฮะ data id number .csv ตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็แค่ปิดแล้วก็ไปเปิดโพสต์ใหม่ที่คุณต้องการดึงลิงก์ผมลอง เอาตัวอื่นนะครับ เอา ที่มีคนไลค์ ผมลองลบ สิ่งที่คุณที่ดึงมาเมื่อสักครู่นะครับดึงลบไปก่อน เอา สัก ไลค์นะครับเอาสักไลค์ ยอดเยอะๆหน่อยนะ ยอดเยอะๆหน่อย ปึ๊บ ยอดเยอะๆหน่อยเอา152เหรอ สักครู่นะครับ เอายอดไลค์ที่แฟนเพจแล้วกันเนาะ ยอดไลค์ที่แฟนเพจ สมมติว่า ผมจะเอายอดไลค์ของโพสต์แรกนี้ นะครับ วิธีการ กดเข้าไปในลิงก์คือแต่ละโพสต์นี้จะมีวันที่ของแต่ละโพสต์เว้นแต่โพสต์นั้นที่พี่กำลังซื้อโพสต์ซื้อแบนเนอร์เนี่ย จะไม่เห็นวันที่นะครับ ดังนั้นโพสต์ที่ซื้อแบนเนอร์เนี่ยจะไม่สามารถดึงลิงก์ได้นะครับหรือถ้าคุณมีวิธีการที่จะเข้าไปในโพสต์นั้นแบบลิงก์ของโพสต์นั้นก็สามารถดึงได้ ก็ สมมุติว่าของ นี่นะฮะก็จะเป็นวันที่ของเขา คุณกดเข้าไปที่วันที่เลย เสร็จปุ๊บโพสต์นั้นก็จะขึ้นเป็นโพสต์เดียวในหน้านี้ นะเสร็จปุ๊บคุณก็กด ctr get id user js นะครับแล้วกด ที่เหลือเดี๋ยวโค้ดก็ทำงานเองนะฮะอันนี้ผมก็จะกด2เพราะว่าผมต้องการดึงลิงก์จากหน้าเว็บที่เปิดอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวโค้ดเขาก็ทำงานของเขานะครับ เราจะดูซิว่าตอนนี้มีคนยอดไลค์เนี่ยประมาณหนึ่งเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีว่ายอดไลค์เท่าไหร่ เขาจะดึงมาครบหรือเปล่านะครับ สิ่งแรกที่เขาต้องทำตอนนี้ เขากำลังกดขยาย list รายการที่อยู่ในช่องนี้นะครับ พอเขาขยายจน list รายการที่ Facebook เขามีให้จนหมดแล้วเนี่ยเขาถึงจะเริ่มกระบวนการเก็บ นะเนี่ยจะเริ่มเก็บแล้ว เก็บเร็วไหมฮะ นะครับ นี่คือเขากำลังเก็บอยู่นะ เสร็จแล้วครับมาดูสิ เขาเก็บมาได้เท่าไหร่ อันนี้366นะครับไปดูที่ยอดไลค์ทั้งหมดเท่าไหร่700เห็นไหมฮะคือเขาจะไม่เก็บทั้งหมด เพราะว่า Facebook เขาจะมีเหมือนกับว่า คือเวลาเรากด pop-up ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเอายอด คนดูยอดคนกดไลค์เนี่ย Facebook เขาจะมีเหมือนปุ่ม See More อย่างเงี้ยเรากดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไป จนถึงระดับหนึ่งเนี่ยเขาจะ ปุ่ม See More ตัวนี้จะหมดไป นะปุ่ม See More ตัวนี้จะหมดไป คือเขาจะไม่ปรากฏตัวเองอีกแล้วคือผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเครื่องผมรับไม่ไหวหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ระบบ Facebook นะครับแต่ทีนี้ที่แน่คือ ยอดทั้งหมด700เนี่ยเขาดึงมาได้แค่300ซึ่งตรงนี้จะเป็น ปกติของระบบของ Facebook เขาที่เขามีให้นะผมก็ ทำอะไรไม่ได้นะ โหมดที่2คือกรณีที่แบบว่า คุณไม่มีเวลาเปิดหน้าเว็บอย่างนี้คุณแต่ มีลิงก์ โพสที่เป็น URL ที่คุณเก็บ list ไว้รายการไว้อยู่แล้วนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องเอา list รายการนั้นเน่ย เปิดไปโฟลเดอร์ data source นะครับเปิดโฟลเดอร์ get id user list link post มองหาไฟล์ที่ชื่อว่า link post underscore for underscore get id แล้วมาคลิกขึ้นไปครับ คุณเอา list รายการ URL นั้นมาวางไว้1บรรทัดคือ1 URL นะครับเอามาวางไว้ต่อกันไปเลยคุณจะมี100รายการหรือ100 URL ก็ตามเอาใส่ไว้นะครับหลังจากนั้นก็ปิดไปเปิด Firefox ขึ้นมาเปิด ไอมาโคร เปิดโฟลเดอร์ไฟล์โฟลเดอร์ชุดโค้ดนะครับไปที่ ctr get id user นะครับหลังจากนั้นคุณก็กด play พอถึง pop up ตรงนี้ให้คุณกดหมายเลข1ตรงนี้นะครับกรอกหมายเลข1เข้าไป เพื่อที่จะโหลดไฟล์ CSV ที่เราเก็บ URL มาสักครู่นี้เอาไว้เนี่ย กดโอเค นะครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าเขาดึงได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เขาจะโหลดมา เขาก็จะเริ่มเก็บรายการ URL แต่ละ URL ไปที่ URL แรกก่อน นี่รายการก็จะวิ่งไปเรื่อยจนครบ URL ที่เรามีอยู่ในไฟล์ .csv หลักการทำงานก็เหมือนเดิมครับกดเข้าไปเดี๋ยวระบบเขาจะเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็เก็บ user ID ออกมานะครับ ตอนนี้เขากำลังขยายอยู่นะครับเขากำลังขยาย pop up ตรงนี้อยู่ เรารอสักครู่นะฮะ เนี่ยเก็บแล้วเริ่มเก็บแล้วใช่ไหม ปึ๊บไป URL ที่2เขาก็จะเข้าไปยัง list รายการนะครับ ชุดโค้ดนี่ผมทำจากข้อมูลพื้นฐานนะครับไม่ได้มีการระบบเช็คในส่วนของการ reload หน้า ไม่ใช่ reload หน้าสิไม่มีระบบเช็คของการโหลดหน้า ไม่มีระบบเช็คกรณีถ้า Facebook เขามี เข้าหน้าเว็บไม่ได้อะไรเงี้ย ก็อาจจะมี error เกิดขึ้นซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณต้อง หมั่นเข้ามาดูเรื่อยๆถ้ามี error ขอบเหลืองเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณ เริ่ม run โค้ดใหม่นะครับตัวชุดโค้ดจะไม่ได้มีระบบเช็คในเรื่องของว่าสมมติว่าคุณดึงลิงก์ จาก CSV ดึงไปถึงลิงก์ที่ 5 กรณีถ้าระบบหยุดเขาจะกลับไปดึงลิงก์ที่ 1 ใหม่นะครับอันนี้ไม่มีระบบเช็คให้นะครับแต่ถ้าคุณต้องการต่อยอดตรงนั้นอาจจะต้องมีการ เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการพัฒนาชุดโค้ดนะครับ คือกรณีถ้าสมมติว่าเขาดึงไปถึงสมมติว่าคุณมี100ลิงก์ที่อยู่ในไฟล์ .csv เขาดึงไปถึงลิงก์ที่ 50 แล้วคุณจำเป็นต้องปิดเครื่องอะไรเงี้ย มาวันใหม่เขาจะไม่ได้ไปต่อลิงก์ที่ 50 เขาจะกลับไปที่ลิงก์ที่ 1 ใหม่ นะครับตรงนี้ ก็จะเป็น ก็เรียกอะไร กระบวนการของชุดโค้ดชุดนี้นะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตหรือเครื่องทำงานปกติเขาก็จะทำงานครบ ทุกกระบวนการนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะรีวิวชุดโค้ดเดี๋ยว ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ นะฮะเดี๋ยวผมไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะไปต่ออีกคลิปหนึ่ง